สังทองถอดขับไม่เป็นคนไม่ทันตา ผิวกายปานเทวาสง่างาม โอ้โอย พระปานแต้ม แนมทั้งขวาทั้งซ้ายผิวกายเรื่องอาราม งามพระปานเทพไทยเทวากรรม ฝ่ายสวรรค์ เออเออเออ แล้วอยู่ในขาบงอนั้นสวมใส่พ่อบังตา ยังมาถึงเวลา โอ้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  หมู่คนสิเห็นแจ้ง แสดงตนในวันนี้ มีแผ่นดีสีอ่ำเอ่ย มวนกับบักคงเคย ผู้สาวมนเพิ่นท่า หาป่า เขาดอกแข้งขัน เออเออ เออเออ บักคงเคยนอว่านั้นมันต้องตื่นตกใจ ขอนางหงโพชัย โอ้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  นั่งคอยอยู่ริมน้ำ และจมมนไปห้ามซุ้มป่าน้อยใหญ่ ยาสุไปกำพุ่นลอยมา พี่แม่นสู้โต เออเออ เออเออ ผมสั่งทองผู้โก เขานั่งอมผู้ชัย อีกบ่ดนปานใด หมู่หกเคย ต้องมาพอ กอมตัวรอคอยทางเป็นเทวาเบิ่งจากหน่อย บักหกเคยมันเร็วจอย บ่มีได้ แม่นละโอปา ปาเด่นนอ เอ้ยนาโอ้ยนอ เอ้ย ลัน นา สังทองถอดขับไว้อยู่ในป่ายันคนเห็น ไก่มาเป็นสังทองผู้มองบางงามยิ่ง เป็นร่างจริงของเท้าอยู่ในง้อดอกงอป่า ซ่อนตัวมาแต่ยังหน่อยจนได้ดอกใหญ่มา เมื่อนี้ท้าวสามมนให้ออกมาหาป่าแกกับพวกเขาเคย ผมเองก็โหอยู่ว่า นั่นเป็นแผนการของเพื่อน ที่สิกำจัดสังทองให้ตายไปแค่นั้นเอง แต่ว่า ถ้าเพิ่งรู้ความจริงว่าสังทองนี่ บ่ได้ขี้ลายขี้เลคือเจ้าดอกงอป่า